สวัสดีค่ะสำหรับการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งเลยค่ะ คือเราได้ไปเจอคลิปทำบรรยายคลิปหนึ่งมา เป็นเรื่องของกิจกรรมที่หลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง นั่นก็คือธรรมยาตรานะคะ ที่มีพระภิกษุสงฆ์เป็นพันๆรูปเลย เดินทางเป็นระยะทางไกลๆผ่านเมืองต่างๆ
ครับ เป็นภาพที่ ค่อนข้างยิ่งใหญ่และก็น่าจดจำมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เคยได้เห็น
ใช่ค่ะ แต่จุดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ไม่ใช่แค่ภาพความยิ่งใหญ่ของขบวนนะคะ แต่เป็นความหมายที่ผู้บรรยายในคลิปเนี่ยได้ตีความกิจกรรมนี้ขึ้นมาใหม่หมดเลย
อืม
คือจากที่เราอาจจะมองว่าเป็นการเดินธุดงค์หรือว่าเป็นแค่พิธีกรรมทางศาสนาทั่วไป ในคลิปนี้เขากลับนำเสนอว่ามันคือการประกาศชัยชนะค่ะ
โอ้ เป็นการใช้คำที่ทรงพลังมากเลยนะครับ คำว่าชัยชนะเนี่ย พอได้ยินแล้วมันทำให้เกิดคำถามตามมาทันทีเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นแหละค่ะ คือภารกิจของเราในวันนี้ที่จะมาถอดรหัสกันว่า ชัยชนะที่ผู้บรรยายในคลิปพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร
ครับ ชัยชนะเหนือใคร
ใช่ค่ะ ใครคือผู้ชนะที่แท้จริง แล้วการเดินของพระ การโปรยดอกไม้ของผู้คน มันไปเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องชัยชนะนี้ได้ยังไง เราจะมาไล่เรียงหาคำตอบจากมุมมองที่นำเสนอในคลิปนี้กันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่แก่นของแนวคิดนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ สนามรบของการต่อสู้ครั้งนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ ตามที่คลิปอธิบายไว้เนี่ย ดูเหมือนว่ามันไม่ได้อยู่บนท้องถนนนะคะ แต่อยู่ในใจของเราทุกคนเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นหลักที่ผู้บรรยายในคลิปพยายามจะสื่อสารก็คือ สงครามที่แท้จริงที่มนุษย์เราทุกคนต้องเผชิญ มันคือสงครามกับสิ่งที่เรียกว่ากิเลสที่อยู่ในใจเราเอง
ความโลภ ความโกรธ ความหลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในคลิปอธิบายภาพไว้ชัดเจนมากเลยว่า การที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิดซ้ำไปซ้ำมาในวัฏฏะสงสารเนี่ย ก็เพราะเราพ่ายแพ้ต่อกิเลสพวกนี้แหละครับ มานับภพชาติไม่ถ้วน พอเกิดใหม่ อ้าว ลืมเรื่องเก่า ก็กลับมาทำผิดพลาดซ้ำๆอีก
เหมือนกับว่าเราติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะคะ ซึ่งในทางพุทธศาสนาก็มีหนทางที่จะออกจากวงจรนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และเส้นทางนั้นก็คือการต่อสู้เพื่อเอาชนะกิเลสในใจนี่แหละ ซึ่งตรงนี้เองที่คลิปใช้การเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก เขาเรียกมันว่าการรบโดยไม่ต้องสู้ และชัยชนะที่ไม่ต้องอาศัยกำลังครับ
การรบโดยไม่ต้องสู้
ครับ นี่คือแก่นสำคัญที่เขาต้องการจะสื่อเลย
เป็นแนวคิดที่ย้อนแย้งแต่ก็น่าคิดตามมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วการรบหรือชัยชนะเนี่ย เรามักจะนึกถึงการเอาชนะศัตรูข้างนอก
ครับ
แต่การตีความในคลิปนี้คือกลับตาลปัตรเลย คือให้หันกลับมาจัดการกับศัตรูข้างในตัวเราเอง แล้วกิจกรรมธรรมยาตราที่เป็นการกระทำภายนอกอย่างการเดิน มันมาสะท้อนภาพการรบภายในนี้ได้ยังไงคะ
ในมุมมองของผู้บรรยายนะครับ การเดินธรรมยาตราก็คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของการต่อสู้ภายในนั่นแหละครับ ให้มันปรากฏเป็นรูปธรรมขึ้นมา
อ๋อ อ
คือทุกย่างก้าวที่พระภิกษุเดินฝ่าความร้อน ความเหนื่อยล้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเดินจากจุด A ไปจุด B แต่มันคือการประกาศชัยชนะเหนือความเกียจคร้าน ความรักสบาย ซึ่งก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งในใจของท่านเอง
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นสมรบที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่บนถนนครับ แต่คือใจของพระทุกรูปที่กำลังก้าวเดิน และก็ใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้ด้วย
คือเปลี่ยนจากการต่อสู้ด้วยอาวุธ มาเป็นการต่อสู้ด้วยความอดทนด้วยความเพียรแทน เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนสมรภูมิรบจากภายนอกสู่ภายในอย่างสมบูรณ์เลย
ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วนะคะว่านี่คือการประกาศชัยชนะภายใน ขบวนธรรมยาตราที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เนี่ย ก็คงไม่ได้มีแค่พระเดินเฉยๆแน่นอนนะคะ
แน่นอนครับ
ในคลิปเขาพูดถึงองค์ประกอบต่างๆ ในขบวนที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเทวรถสองคันที่นำหน้าขบวน
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเราจะมองว่านี่คือขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะนะ เทวรถสองคันนี้ก็เปรียบเสมือน แม่ทัพหรือจอมทัพผู้นำชัยชนะมาให้ ในคลิปอธิบายว่าคันแรกเนี่ยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็คือเป็นต้นแบบของผู้มีชัยเหนือพญามารและกิเลสทั้งปวงเลย
ใช่ครับ เป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้
เหมือนกับเป็นการอัญเชิญธงชัยของกองทัพมานำขบวนเลยนะคะ แล้วเทวรถคันที่สองล่ะคะ ในคลิปบอกว่าเป็นรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านมีความสำคัญยังไงในเรื่องราวแห่งชัยชนะนี้คะ
ตามเรื่องราวที่นำเสนอในคลิปนะครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านถูกยกย่องในฐานะผู้ค้นพบวิชาธรรมกายกลับคืนมา
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องขยายความให้ได้ผู้ฟังเข้าใจบริบทของทางวัดนิดหนึ่งนะครับ
ดีเลยค่ะ เพราะคำว่าวิชาธรรมกายอาจจะเป็นศัพท์ที่เฉพาะทางนิดนึง
ครับ ในความเชื่อและคำสอนของทางวัดเนี่ย วิชาธรรมกายคือแก่นแท้ของคำสอนพระพุทธเจ้าเลย เป็นวิธีการปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว ซึ่งเขาเชื่อว่าได้เลือนหายไปตามกาลเวลา และพระเดชพระคุณหลวงปู่คือบุคคลสำคัญที่ ค้นพบวิธีการนี้อีกครั้งในยุคปัจจุบัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นการอัญเชิญรูปเหมือนของท่านมาในเทวรถคันที่สองจึงเป็นการประกาศในเชิงสัญลักษณ์ว่าชัยชนะเหนืออิเลสที่พระพุทธเจ้าทรงทำได้ในอดีตนั้น มันไม่ได้จบไปแล้ว แต่เส้นทางสู่ชัยชนะนั้นได้รับการสืบทอดและฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งในยุคของเรานี่เองครับ
ชัยชนะจากอดีตสู่ปัจจุบันทำให้เรื่องราวดูต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีความหวังสำหรับคนในยุคนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามีจอมทัพแล้วก็ต้องมีกองทัพใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือพระภิกษุธรรมยาตรากว่าพันรูป ที่ในคลิปถึงกับเรียกว่าเป็นพระเอกของงานเลยทีเดียว
โอ้โห ใช่เลยครับ บทบาทของท่านสำคัญอย่างยิ่งเลย ในคลิปถึงกับใช้คำพูดที่คมคายมากว่า ทุกๆย่างก้าวของพระธรรมยาตรา คือตัวบอกว่าพระพุทธศาสนายังหายใจดีอยู่ ภาพของพระนับพันรูปที่เดินอย่างสงบ มีวินัยเนี่ยมันคือการแสดงพลังให้เห็นเป็นที่ประจักษ์
แต่ในคลิปก็ยอมรับนะคะว่ามีเสียงวิจารณ์อยู่เหมือนกันว่า การเดินแบบนี้ดูเหมือนเป็นการเดินแฟชั่นโชว์มากกว่าการธุดงค์ซึ่งผู้บรรยายในคลิปก็ตอบโต้ประเด็นนี้ไว้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ เขาตอบโต้โดยยืนยันว่านี่ไม่ใช่การแสดงพลังทางกาย แต่เป็นการแสดงพลังทางใจที่สู้กับกิเลส
พลังทางใจ
ครับ การที่พระแต่ละรูปต้องสู้กับความร้อน ความเหนื่อย ความปวดเมื่อยตลอดเส้นทาง มันคือบทพิสูจน์ของการขัดเกลาตนเอง และการที่ท่านทำได้สำเร็จมันคือชัยชนะเหนือความอ่อนแอในใจตนเองที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยครับ และยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนที่พบเห็นด้วยว่าการเอาชนะตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้จริง
เป็นการเปลี่ยนเสียงวิจารณ์ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวแห่งชัยชนะไปเลยนะคะ คือยิ่งมีอุปสรรคหรือมีคำดูแคลนเนี่ย ชัยชนะที่ได้มาก็ยิ่งดูยิ่งใหญ่ขึ้น
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้กลายเป็นเครื่องยืนยันในชัยชนะของพวกท่านไปเลย
เอาล่ะค่ะ เราพูดถึงแม่ทัพคือพระพุทธเจ้าและหลวงปู่ พูดถึงกองทัพคือพระภิกษุธรรมยาตรา แต่ในเรื่องราวที่คลิปนำเสนอนะคะ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มพระสงฆ์เท่านั้นใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ
ยังมีผู้ชนะอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆที่ไปรอต้อนรับอยู่ริมถนน
เห็นว่าคนทั่วไปที่สละเวลา สละความสุขสบายส่วนตัว มานั่งรอท่ามกลางอากาศร้อนๆเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อโปรยดอกดาวรวยต้อนรับพระภิกษุเนี่ย พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ชมนะครับ แต่เป็นผู้ร่วมรบและผู้ชนะในสมรภูมิของตัวเองเช่นกัน
แล้วพวกเขาชนะอะไรหรอคะ ในเมื่อเหมือนกับว่าแค่นั่งรอเฉย
ผู้บรรยายในคลิปได้เชื่อมโยงการกระทำนี้เข้ากับหลักธรรมที่เรียกว่าตบะครับ
ตบะ
ครับ ตบะในที่นี้คือความเพียร ความอดทนอดกลั้น ท่านอธิบายว่าการที่คนคนหนึ่งยอมทนร้อน ทนลำบาก ทนเมื่อย ไม่ใช่เพื่อตัวเองนะ แต่เพื่อแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย การใช้ความอดทนนั้นก็เปรียบเสมือนการจุดไฟขึ้นมา เผากิเลสในใจตัวเอง
เผากิเลส
คือกิเลสที่ชื่อว่า ความรักสบายไงครับ เหงื่อทุกหยดที่ไหลออกมา จึงไม่ใช่แค่หยดเหงื่อจากความร้อน แต่เป็นเครื่องยืนยันถึงชัยชนะเหนือความเห็นแก่ตัว และความรักสบายของตนเอง
โอ้โห เป็นการให้ความหมายกับการกระทำที่ดูธรรมดาธรรมดาได้ลึกซึ้งมากเลยนะคะ แปลว่าในทัศนะของผู้บรรยายแล้วเนี่ย ทุกคนที่เข้าร่วมงาน ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม ต่างก็กำลังประกาศชัยชนะในสงครามภายในของตัวเองอยู่
ใช่เลยครับ และมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ มันยังสร้างผลกระทบเป็นวงจรที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันด้วย ในคลิปมีเล่าถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจมากว่า พระบวชใหม่หลายรูปที่ตอนแรกตั้งใจจะบวชแค่สั้นๆ พอได้มาเดินธรรมยาตรา และเห็นภาพญาติโยม ผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กเล็กๆ มานั่งรอต้อนรับด้วยความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม
ค่ะ
มันกลายเป็นกำลังใจมหาศาลที่ทำให้ท่านเหล่านั้น เห็นคุณค่าของการบวช แล้วก็ตัดสินใจบวชต่อเลย
เหมือนกับว่าชัยชนะของญาติโยมที่อดทนรอ ก็ได้ไปสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดชัยชนะในใจของพระภิกษุที่ตัดสินใจจะอยู่ในเส้นทางธรรมต่อไป
ครับ
กลายเป็นพลังบวกที่หมุนเวียนกันไปมาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือจะเรียกว่าเป็นระบบนิเวศแห่งชัยชนะ ที่ทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันก็ได้ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาเลยค่ะว่า ถ้าชัยชนะที่แท้จริงคือการต่อสู้ภายใน แล้วทำไมถึงต้องจัดกิจกรรมให้ยิ่งใหญ่เป็นที่รับรู้ในวงกว้างขนาดนี้ ทำไมไม่ต่างคนต่างปฏิบัติอยู่เงียบๆล่ะคะ การทำแบบนี้มันมีความหมายอะไรในภาพที่ใหญ่ขึ้นตามที่คลิปนำเสนอค่ะ
คำถามที่สำคัญมากครับ และในคลิปก็ได้ให้คำตอบในเชิงยุทธศาสตร์ไว้เลย ผู้บรรยายมองว่าในยุคสมัยที่โลกเต็มไปด้วยข่าวสงคราม ความขัดแย้ง การใช้ความรุนแรง การจัดกิจกรรมธรรมยาตราที่ยิ่งใหญ่และสงบงดงามแบบนี้ คือการสื่อสารกับชาวโลกในภาษาที่เป็นสากล
ภาษาที่เป็นสากล
ครับ เป็นภาษาที่ทุกคนเข้าใจได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย
ภาษาที่ว่านี้คืออะไรคะ
คือภาษาแห่งสันติภาพ ความมีวินัย และพลังของการฝึกฝนตนเองครับ ภาพของคนนับหมื่นนับแสนที่มารวมตัวกันทำกิจกรรมอย่างสงบเรียบร้อย มีเป้าหมายเดียวกันคือการขัดเกลาจิตใจเนี่ย มันเป็นสารที่ส่งพลังยิ่งกว่าการกล่าวสุนทรพจน์เรื่องสันติภาพเป็นร้อยเป็นพันครั้งเลยนะครับ
อืม
เป็นการแสดงให้โลกเห็นว่า ยังมีอีกวิถีทางหนึ่งในการดำเนินชีวิตที่จะนำไปสู่ความสงบสุขได้ โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงเข้าห้ำหั่นกัน
เป็นเหมือนการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ทางธรรมะ เพื่อส่งสารไปสู่ประชาคมโลก และดูเหมือนว่าในมุมมองของผู้บรรยาย วิธีการนี้ได้ผลด้วยใช่ไหมคะ เพราะในคลิปมีการอ้างถึงการเปลี่ยนแปลงท่าทีของสื่อมวลชนบางสำนักด้วย
ใช่ครับ ผู้บรรยายยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยว่า ในอดีตอาจจะมีสื่อบางแห่งที่นำเสนอข่าวของทางวัดในเชิงลบหรือไม่เป็นมิตร แต่หลังจากที่ได้เห็นภาพความยิ่งใหญ่และความสงบงดงามของโครงการธรรมยาตราอย่างต่อเนื่อง สื่อเหล่านั้นก็เริ่มเปลี่ยนมุมมอง หันมานำเสนอข่าวในเชิงบวกมากขึ้น หรืออย่างน้อยก็เป็นกลางมากขึ้นครับ
ซึ่งผู้บรรยายก็มองว่านี่คือข้อพิสูจน์ของแนวคิดที่ว่า เสียงของการกระทำดังกว่าคำพูดนั่นเอง
ถูกต้องที่สุดเลยครับ กิจกรรมนี้ได้ทำหน้าที่ของมันในการสื่อสารคุณค่าของพระพุทธศาสนาในแบบที่จับต้องได้ มันเปลี่ยนมุมมองของผู้คนผ่านการปฏิบัติจริงให้เห็น ไม่ใช่แค่จากการบอกเล่าหรือการโฆษณาชวนเชื่อเพียงอย่างเดียว
พอเราไล่เรียงมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่าสำหรับการเจาะลึกในวันนี้เราได้เห็นมุมมองต่อกิจกรรมธรรมยาตราที่ถูกตีความใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่ขบวนแห่ทางศาสนา แต่เป็นการประกาศชัยชนะที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมากๆ
ครับ เริ่มตั้งแต่ชัยชนะต้นแบบของพระพุทธเจ้า และครูบาอาจารย์ผู้สืบทอด มาสู่ชัยชนะที่แสดงออกผ่านความอดทนของกองทัพธรรมคือพระภิกษุผู้เดิน และขยายไปสู่ชัยชนะของผู้คนทั่วไปที่มาต้อนรับ ผ่านการเอาชนะความรักสบายของตนเอง
แล้วรางวัลของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้คืออะไรคะ ในคลิปได้พูดถึงเรื่องนี้ไหม ไม่ใช่ถ้วยรางวัลหรือเหรียญทองแน่ๆ
ไม่ใช่แน่นอนครับ รางวัลของชัยชนะนี้ไม่ใช่สิ่งของทางโลก แต่ดังที่ในคลิปกล่าวไว้ มันคือความสว่างและความใสในใจ ซึ่งเป็นผลจากการที่ใจหยุดนิ่ง และเอาชนะกิเลสได้ และผู้บรรยายก็ได้ใช้ศัพท์เฉพาะทางเทคนิคของทางวัด เพื่ออธิบายถึงเป้าหมายสูงสุดนี้ว่า คือการเข้าถึงศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เป็นที่ตั้งของใจ หรือเป็นที่สถิตของพระธรรมกายที่อยู่ภายในตัวมนุษย์ทุกคนครับ
อ๋อค่ะ
การเข้าถึงจุดนี้ได้ผ่านการทำสมาธิ จนใจหยุดนิ่งสนิทเนี่ย ถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมเลย เป็นสภาวะที่บริสุทธิ์และสว่างไสว ดังนั้นในเรื่องราวแห่งชัยชนะนี้ รางวัลก็คือการได้ครอบครองสภาวะภายในที่บริสุทธิ์นี้ ซึ่งเป็นชัยชนะที่แท้จริง และจะไม่กลับไปพ่ายแพ้อีกครับ
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายค่ะ ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของแนวคิดที่นำเสนอในคลิปนี้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆ และสำหรับประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายจากการเจาะลึกในวันนี้นะคะ แหล่งข้อมูลที่เราสำรวจมาทั้งหมด ชี้ให้เห็นถึงการตีความชัยชนะที่เกิดจากการต่อสู้ภายใน และมีรางวัลเป็นสภาวะแห่งการหยุดนิ่งของใจ
ครับ
ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดต่อนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่มักจะให้คุณค่ากับการกระทำที่ต้อง active อยู่เสมอ การแข่งขัน การเคลื่อนไหวไปข้างหน้า เพื่อไขว่คว้าความสำเร็จ พลังที่ซ่อนอยู่ในการหยุดนิ่ง และความอดทนแบบที่คลิปนี้นำเสนอ อาจจะเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่เรามองข้ามไปในการเอาชนะความท้าทายต่างๆ โดยเฉพาะความท้าทายที่อยู่ภายในใจของเราเอง ได้อย่างไรบ้าง